ฉันไม่ควรคิดถึงเธอ แต่ความคิดถึงก็มีมากจนไม่กล้าห้ามใจ
ไม่ต่างกันกับใจฉันภายในท่าทีที่ร้าย
ใจของฉันยิ้มให้เธอ ไม่คิด ว่าคนนอกสายตาจะเข้ามาทำให้ใจวุ่นวายได้ขนาดนี้
อยากไล่เธอจากความคิดยังทำไม่สำเร็จสักที หรือว่าฉันต้องยอม
ในเมื่อหัวใจเรารักกัน คงต้องรักกัน จริงๆแล้วเรามีกันเสมอ ในเมื่อเราต่างก็รักกัน เธอรักฉันฉันรักเธอ ก็เอาสองใจรวมกัน ไม่มีฉันไม่มีเธอ มีแค่เรา บางครั้ง หัวใจฉันถามเธอ เวลาไม่เจอไม่รู้ว่าเธอคิดถึงฉันไหม
ปากพูดไปว่าอย่างนี้แต่ใจฉันคอยกอดเธอไว้ หรือฉันแพ้ ใจเธอ
ในเมื่อหัวใจเรารักกัน คงต้องรักกัน จริงๆแล้วเรามีกันเสมอ ในเมื่อเราต่างก็รักกัน เธอรักฉันฉันรักเธอ ก็เอาสองใจรวมกัน ไม่มีฉันไม่มีเธอ มีแค่เรา ในเมื่อหัวใจเรารักกัน คงต้องรักกัน จริงๆแล้วเรามีกันเสมอ ในเมื่อเราต่างก็รักกัน เธอรักฉันฉันรักเธอ ก็เอาสองใจรวมกัน ไม่มีฉันไม่มีเธอ มีแค่เรา แค่เอาหัวใจรวมกัน แปลคำว่ารักให้เป็นคำว่าเรา
โอ้โห
ว้าวหวานสุด
ครับผม
ครบรถนะคือมีทั้งแบบว่า dance dance มีซึ้งๆได้เห็นถึงพลังของวัยรุ่นนะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
วัยมันพันอสูรนั่นเองครับ
ครับผม
ใช
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดี
่
สวัสดีครับ
ครับ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วัน
ตายแล้วมีแต่เด็กๆอ่ะ <laughs> อะไรกันเนี่ย
เพื่อนๆกันทั้งนั้นเลย
เป็นเพื่อนๆกันนะคะ
ครับผม
วันนี้วัยกูลวัยกูลมาเจอกับนาวิกบนเวทีไม่มีสู้กันนะครับ
ไม่มีครับไม่มีเรื่องครับไม่มีเรื่องวันนี้วัน
ไม่มีนะ
นะ
นี้มาดีครับ
พักการมีเรื่องกันก่อน
ท่าดี
รักกัน
นะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นการรวมตัวนักแสดงน้องใหม่หลายคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องเพชรปรัดนะคะน้องโซฟี่อับสรสิริแล้วก็น้องฝนณธิดานะคะแล้วก็รวมถึงหลายๆคนด้วย
ครับผม
ครับ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้รับบทเป็นพระเอกนางเอกกันเต็มตัวเลยเป็นไงบ้างคะน้องโซฟี่
เดี๋ยวถามแปลกมากเลยคือปกติคือมีใครรับบทเป็นพระเอกนางเอกกันแบบครึ่งตัวไหม
ก็ว่างั้นแหละเขียนมาได้ยังไงเนี่ยเขียนมาได้ยังไง
เออก็ต้องรับแบบเต็มตัวสิ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะไป
ครับ
พอแล้ว
ถามความรู้สึกน้องๆกันดีกว่า
ครับ
ค่ะโซฟี่เป็นไงบ้างคะเรื่อง
ว่าเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจมากค่ะที่ได้ยินว่า
นี้
feedback ดีอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าได้เป็นนางเอกครั้งแรกแล้วรู้สึกตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ เออ เรตติ้งดีด้วยเนอะ
ใช่ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นว่าแบบเอ๊ะคนจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอเราเห็นเรตติ้งออกมาอย่างงี้ก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่ค่ะ อ่า ชื่นใจอ่าอ่าอ่า
หายเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะ
น้องปัดล่ะคะ
ก็ดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นมากครับที่ได้เป็นพระเอกเต็มตัวเนอะก็แบบว่าจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากครับที่คอยชมเนอะก็เรตติ้งดีวันดีคืนเลย
อืม อ๋อแล้วเป็นไงคะการถ่ายทำเหนื่อยไหมเอ่ย
เหนื่อยไหมก็
ครับเหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหมฮะ
เพราะว่าเพื่อคุณผู้ชมแล้วเราทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ครับ
อ้าวทำไมเขตทำเสียงอย่างนั้นล่ะคะ
ฮะ
เอ่อ
ทำไมล่ะ
ผม
เออ
คะ
เนี่ยรับบทหนักสุด
ยังไงครับ
โอ
<laughs> ครับผ
เออ
๊ยอะไร
ม
เห็นมี
ฮะ
กัน
special effect ด้วย
ครับผม
คือต้องแต่งหน้าเอฟ
อ่า
แต่งนะครับแล้วก็ต้องเล่นกับ
เฟกด้วย
ซี จี เยอะด้วยขึ้นสลิงอีกนะครับ
อ่าใช่ใช่
มีปัญหาไหมใช้เวลานานไหมน้องเขต
ก็ชั่วโมงนึงครับเวลาแต่งอะไรครับก็หลับไปเลยแล้วให้เขาแต่ง
โอ้โห
ครับ
เพิ่งเล่นเป็นจระเข้นี่เนอะ
ใช่ครับผม
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
จระเข้น้อย
ครับจระเข้เฮ้ยไม่ใช่อัน
อ่า
จระเข้เออ
นั้นน่ะเออครับ
จระเข้คือเมื่อกี้เห็นมีเพลงในโชว์เนี่ยคือที่น้องแพรกับน้องแม็กซ์ที่
ครับ
ครับ
มีแบบว่าโชว์ dance กันเลยเตรียมตัวกันนานไหมฮะ
โอ้
เออ
ไม่
เมื่อกี้
เมื่อกี้ครับ
นานค่ะจริงๆแล้วเพลงนี้ถ้าติดตามละครเราเนี่ยจะเห็นว่ามีอยู่ในละคร
ดูแบบว่าดูแบบ มีอยู่
ครับมี
อ๋
ด้วย
เรื่อยๆนะฮะ
แล้วแล้วคือ
ใช่ใช่
อ
น้องโซฟี่เนี่ยได้มีส่วนร่วมไหมเพราะว่าจริงๆแล้วโซฟี่
โอ้โห
คนเต้นเก่งมาก
เต้นเก่งมากนะแล้ว
ใช่ครับ
เรามีสาย
แล้วเมื่อ
เต้นแรงด้วยครับ
เลือดนะมีสายเลือดเออ
อ๋อนี่คือน้องสาวของคุณชินชินวุฒินะครับ
ใช่ฮะ
ใช
ซึ่งพัน่ธุกรรมการเต้นนี้อยู่ในสายเลือดเขาเลย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะปังปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ได้มีได้มีส่วนช่วยกับเพื่อนๆไหมได้มีแบบว่าออกแบบ
โอ้
ก็ก็มีบ้างค่ะแบบว่าตอนที่มีซีนรักจากใจหนูก็ช่วยพี่แม็กซ์ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ไหม
เอ
มีซีนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าอาจารย์ฟี่เลยดีกว่า
อ่าใช่
แต่เดี๋ยวในละครก็มีอีกค่ะ เดี๋ยวมีเต้นให้ดูอีก
อ่ารับรองว่าครบรสนะคะ แล้วสำหรับน้องฝนล่ะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เรื่องนี้ก็หวานหวานๆค่ะ
อ๋อเหรอ
เรียกว่าเก็บกดดีกว่าเนาะ
โอ๊ยตายแล้วทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ
เพราะว่าทุกคนเขาแบบว่าสนุกมากเขาจะมีมุมสนุกสนุกแต่ของเราก็หวานหวานๆของเรา
อ๋อดีแล้วดีแล้ว
ก็จะเป็นแบบอีกมุมหนึงเป็นตัวอย่างอีกแบบหนึ่งของความรักในอีกรูปแบบนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วเออเออเออทิชชู่หน่อยไหมคะ ลองช่วยซูมที่หน้านิดนึงนะคะ
เต้นกระฉูดเลย
อาบน้ำหรือเปล่า
ถอดเสื้อไหมคะจะ
เต้นไม่เหนื่อยเนาะ
ก็คิดอยู่ว่านี่เสื้อกันฝน
ถอดเสื้อดีกว่าไหมไม่ร้อน
เออเออเออ
โอเค เดี๋ยวสุดท้ายให้ฝากละครเรื่องวัยมันพันอสูรสำหรับแฟนๆหน่อยครับ
ครับ
ไวไวทองฝากเลยค่ะ
ครับผมก็ ฝากละครวัยมันพันอสูรด้วยครับ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะก็รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคครับผม
จระเข้จระเข้ฝากอะไรไหมคะ
ครับก็ฝากละครเรื่องวัยมันพันอสูรนะครับ รับรองว่ามีอะไรที่เซอร์ไพรส์อีกหลายฉากนะครับหลายซีนนะครับนี่ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลยครับ
โอ้โห
สมชื่อนะวัยมันพันอสูรสามารถติดตามชมได้นะครับผมทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ และช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ ในช่วงหน้าเรามาพบกับพระนางจากละครเรื่องเงาครับ
ใช่ค่ะ รับรองว่าดราม่าเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับวัยมัน